สวัสดีนะครับผมทุกคนครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องของคุณชายกกนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับผมเทคนิคที่ว่าก็คือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ากราฟมันจะมีการพุ่งแรงแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาสังเกตกันดูนะครับเรามาดูกันครับผมเดี๋ยวผมจะสอนให้ดูนะครับ ว่าเราจะดูว่า เวลาที่กราฟมันพุ่งเนี่ยมันพุ่งขึ้นหรือว่ามันพุ่งลงเนี่ย ในลักษณะที่ว่าแบบพุ่งแรงๆนะครับผมเราจะดูที่องค์ประกอบอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า รูปแบบของแท่งเทียนนะครับในการใช้ตัวเทคนิคตัวนี้นะครับ เข้ามาประกอบกันนะครับเราอาจจะใช้เป็นรูปแบบของแท่งเทียนทั้ง2แท่งก็ได้หรือว่า3แท่งก็ได้ที่ผมเคยสอนไปนะครับในคลิปก่อนๆนะครับผมลองไปดูได้นะครับ เรื่องรูปแบบแท่งเทียนนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนคร่าวๆนะครับผมในการดูนะครับ ในการเอา รูปแบบแท่งเทียนเข้ามาใช้ในตัวเทคนิคนี้นะครับผมก็คือ ถ้าเป็นแบบ2แท่งเทียนนะครับก็อาจจะเป็นที่เราเรียกว่า engulfing นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ engulfing นะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้ ก็จะเป็น engulfing ขาขึ้นนะครับก็คือแท่งเทียนปัจจุบันมีขนาดใหญ่กว่ากลืนกินแท่งเทียนก่อนหน้าแบบเห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับหรืออาจจะ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับ แบบนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับผมประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าทางที่ดีนะครับ ทางที่ดีก็อาจจะเป็นตัวนี้ดีกว่าครับเป็นตัวเนี้ย มันจะชัดเจนมากกว่านะครับผมมากกว่าเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นแบบลักษณะ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมนี่ครับเป็นแบบนี้ก็ได้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าแบบนี้ครับ แบบตัวเนี้ย มันอาจจะ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเท่าไหร่นะครับผมอาจจะก้ำกึ่งนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะแบบ ราคาหรือว่าแรงซื้อเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนที่มันสามารถที่จะดันราคาให้มันอยู่ สูงกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าได้นะครับแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น engulfing ขาขึ้นนะครับผม ส่วน engulfing ขาลงนะครับก็อาจจะเป็นตรงกันข้ามกันนะครับผม เป็นตรงกันข้ามกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบที่1นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนแบบที่2นะครับผม แบบที่2ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อาจจะแค่นี้ ประมาณนี้ นะครับ หรือ อาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าทางที่ดีนะครับให้เป็นแบบที่1กับแบบที่3แบบนี้จะชัดเจนมากกว่านะครับชัดเจนมากกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบแท่งเทียนแบบ3แท่งนะครับ แบบ3แท่งนะครับ ก็คือนี่ครับ อันนี้คือรูปแบบแรกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับผม แบบแท่งเทียนแบบเป็นขาลงนะครับส่วนแท่งเทียนแบบเป็นขาขึ้นก็ตรงกันข้ามกันนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับลองไปดูนะครับผม ตัวรูปแบบแท่งเทียนแบบ3แท่งนะครับ ตัวแท่งที่2เนี่ยครับแท่งที่2เนี่ย มันจะต้องมีขนาดเล็กกว่าแท่งที่1กับแท่งที่3เสมอนะครับเสมอนะครับผม มันจะมีขนาดใหญ่กว่าไม่ได้นะครับผมตัวนี้ครับแท่งที่2นี่นะครับ มันจะมีขนาดใหญ่กว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มันจะไม่เข้าเงื่อนไขของการดูรูปแบบแท่งเทียนแบบ3แท่งนะครับ ยิ่งแท่งที่2นะครับมีขนาดเล็กเท่าไหร่ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับนี่ครับ แบบนี้ นี่นะครับถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งดีเลยครับผมแบบนี้ครับยิ่งดีมากเลยนะครับ ยิ่งเป็นแบบโดจิด้วยครับยิ่งดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าราคามันก็จะได้พุ่งขึ้นแบบ พุ่งเยอะเลยครับผมแบบนี้ครับผมนะครับ หรือเป็นในทางแบบขาลงก็เหมือนกันนะครับแบบขาลงก็เหมือนกัน ขาลงก็แบบนี้นะครับ ตัวแท่งที่2นะครับตัวนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ เล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ย และแท่งที่3แบบนี้ให้เป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย แบบนี้นะครับผมชัดเจนมากเลยนะครับมันจะลงแบบว่าลงแบบกระจายเลยนะครับแบบนี้นะครับผม นี่ครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกราฟจริงกันนะครับในการดูว่าราคามันพุ่งขึ้นแรงหรือว่าพุ่งลงแรงเราจะต้องดูยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เราจะเอาเทคนิคตัวรูปแบบของแท่งเทียนมาใช้ได้ยังไงนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ นี่นะครับเอาเป็นกราฟทองคำแล้วกันนะครับง่ายดีครับผมเนี่ยครับ กราฟทองคำนะครับเนี่ยครับ time frame ก็ เอาเป็นตั้งแต่ time frame H1 ขึ้นไปดีกว่านะครับ H1 ขึ้นไปดีกว่าครับผมเพราะว่าถ้า time frame ที่เล็กลงไปมันก็ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็อาจจะแบบ ยังมีบางจุดหรือบางตำแหน่งที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม ทางที่ดีก็เอาเป็น time frame H1 ดีกว่าครับ นะครับ H1 ดีกว่าครับมันจะเห็นชัดเจนมากกว่าเลยครับผมนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการดูนะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆเห็น ตรงนี้ไหมครับตรงส่วนนี้ครับ นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับผมเนี่ยครับ ตรงนี้ มันจะมี ราคานะครับราคามันมีการลงมานะครับผมมันมีการลงมาแบบว่าไม่มีอะไร บังเลยพูดง่ายๆไม่มีอะไรบังเลยนะครับเนี่ยฮะ ทีเนี้ย พอราคามันขึ้นไปเนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างง่ายๆเลยครับผมเพราะว่าในโซนเนี้ยสังเกตดูนะครับสังเกตดูราคามันลงมาง่ายมากเลยเนี่ย ราคามันลงแบบง่ายมากเลยนะครับแท่งแดงเนี่ยครับผม1 2 3นี่นะครับแท่งนี้นะครับ ทีเนี้ย พอราคามันขึ้นไปเนี่ย มันก็จะขึ้นง่ายเลยครับผมนี่นะครับมันก็จะขึ้นง่ายอย่างเช่นเนี่ยครับผม ให้มันเกิดรูปแบบแท่งเทียนกันก่อนนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้สอนไปเรื่องของ Morning Star เป็นแบบ3แท่งเหมือนกันนะครับผม Morning Star นะครับ พอเกิดปุ๊บเราก็เข้าออเดอร์นะครับผมแล้วก็เข้าออเดอร์ buy นะครับผมตรงบริเวณเนี่ยครับ หลังจากจบแท่งนะครับ ตรงนี้ครับ หลังจากจบแท่งนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าราคามันมีการขึ้นแบบขึ้นอย่างง่ายเลยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าราคามันลงง่ายเห็นไหมครับ พอราคามันลงง่ายราคามันก็ขึ้นง่ายตามเหมือนกันนะเห็นไหมครับเนี่ยฮะพุ่งเยอะเลยนะครับเนี่ยครับผมนี่ครับพุ่งเยอะมากเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับตัวอย่างอื่นที่เห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับนี่นะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับตรงนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับพอราคาขึ้นไปปุ๊บขึ้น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 ไปเนี่ยขึ้นแบบว่าง่ายๆเห็นไหมฮะ ขึ้นง่ายๆราคามันลงก็ลงง่ายนะครับเห็นไหมครับ แล้วมันเกิดรูปแบบแท่งเทียน3แท่งด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมสอนตั้งแต่แรกไปนะครับ ที่ผมสอนตั้งแต่แรกไปเนี่ยครับผมราคาเนี่ยครับ พอราคามาถึงแนวต้านปุ๊บ ราคามันก็เป็นการกลับตัวลงมาเห็นไหมครับเนี่ยมันเกิดรูปแบบแท่งเทียนแบบนี้ครับ จะเป็นในลักษณะนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับ ยิ่งแท่งเทียนแท่งที่2นะครับ ยิ่งแท่งเทียนแท่งที่2เนี่ยยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ย พอยิ่งเล็กเท่าไหร่ยิ่งดีเนี่ยราคามันก็จะลงแรงมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยราคามันโล่งๆนะครับเนี่ยครับไม่มีอะไรบังนะครับเขียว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 มาเนี่ยครับผม พอมันถึงมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันเกิดแนวต้านขึ้นมาเนี่ยราคามันลงแล้วเกิด รูปแบบแท่งเทียนแบบ3แท่งที่ผมสอนไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ เนี่ยนะครับ พอมันเกิดนี่ปุ๊บราคาก็ลงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยลงมาเยอะมากเลยนะครับเนี่ยลงมาแรงมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับเล่นง่ายครับผมก็สังเกตดูนะครับสังเกตดูว่า ตรงราคาปัจจุบันของเราเนี่ยมองไปด้านซ้ายนะครับมองไปด้านซ้ายนะครับว่ามันมีราคา มันมี แท่งเทียนที่แบบ เป็นสีเดียวตลอดเลยหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ อย่างเช่นถ้ามันเป็นสีเขียวก็เป็นสีเขียวตลอดไปนะครับเป็นตลอดเลยนะครับถ้าเป็นสีแดงก็เป็นสีแดงตลอดอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยครับ สังเกตดูเนี่ยครับอย่างเช่นอย่างนี้เนี่ยครับเนี่ย แท่งเทียนสีแดงนะครับเนี่ยครับแดงลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับแดงยาวๆนะครับผมไม่มีอะไรบังครับเห็นไหมครับเนี่ยไม่มีอะไรบังนะครับ ลงมาปุ๊บเนี่ยครับลงมาปุ๊บเนี่ยราคา แล้วเราก็หารูปแบบแท่งเทียนเลยนะครับเนี่ยครับ หารูปแบบแท่งเทียนก็คือเนี่ยครับเป็นรูปแบบแท่งเทียน2แท่ง แบบ2แท่ง engulfing นะครับ2แท่ง engulfing นี่นะครับเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ แท่งที่2นะครับจำไว้นะครับแท่งที่2นะครับต้องอยู่สูงกว่าแท่งแรกเสมอนะครับ ต้องอยู่สูงกว่าแท่งแรกเสมอนะครับผมเพราะว่ามันจะมีแรงซื้อ มันเป็นการบ่งบอกหรือว่าเป็นการยืนยันว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับผมสามารถที่จะดันราคาปิดแท่งเนี้ย ให้มันสูงกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าได้นะครับโอกาสที่มันจะขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้สูงนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ โอกาสที่มันจะขึ้นมันก็เป็นไปได้สูงนะครับผมนี่ครับราคาลงมาเยอะ ดูด้านซ้ายนะครับดูด้านซ้ายราคาลงมาเยอะไม่มีอะไรขวางกั้น พอราคาขึ้นก็ขึ้นไปเยอะเห็นไหมครับนี่ครับ ขึ้นไปเนี่ยครับ1 2 3เนี่ยครับผมเนี่ยขึ้นสามแท่งเนี่ยครับโล่งๆนะครับผมเนี่ยครับมันอาจจะติดแนวต้านตรงบริเวณนี้ก็ได้นะครับตรงบริเวณนี้ครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย คือราคาเนี่ย มันทะลุแล้วลงมาเนี่ยครับ มันทะลุมาปุ๊บ จากเดิมที่เป็นแนวรับนะครับ มันจะเป็นแนวต้านทันทีนะครับ จากเดิมที่เป็นแนวต้นนะครับ จากเดิมที่เป็นแนวรับเนี่ยมันจะเป็นแนวต้านทันทีนะครับ ตรงนี้ครับผมเนี่ยครับ ราคาไม่ไปเพราะติดอะไรติดแนวต้านนะครับ ผมเนี่ยครับ ราคาไม่ไปเพราะติดแนวต้านนะครับ ตรงบริเวณเนี้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ผมเนี่ยครับ หาง่ายๆนะครับ หาไม่ยากนะครับ ผม สังเกตดูนะครับ ว่าด้านซ้ายของเรานะครับ มีอะไรขวางกั้นหรือเปล่านะครับ ถ้ามันลงมาง่ายๆนะครับ ผมมันก็ขึ้นง่ายเหมือนกันนะครับ ถ้ามันขึ้นง่ายมันก็ลงง่ายเหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ลองไล่กราฟมาดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เจออีกแล้วครับนี่ครับเจออีกแล้วครับ เนี่ยครับ ราคามันลงง่ายนะครับ ราคามันลงง่ายนะครับ ผมนะครับ ลงมาแดงๆครับ1 2 3 4 5นะครับผม5แท่งสีแดงรวดเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอราคามันขึ้นนะครับ ให้เราดูนะครับ ให้เราหารูปแบบแท่งเทียนกันก่อนนะครับ ผมนี่ครับในตัวนี้นะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็น แบบ2แท่งนะครับนี่ครับกลืนกินเต็มแท่งเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมเนี่ยครับ กลืนกินเต็มแท่งนะครับ โอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะครับเป็นไปได้สูงนะครับ ผมนี่นะครับ เนี่ยครับ ลงง่ายพอมันขึ้นมันก็ขึ้นง่ายนะครับ ผมเนี่ยครับ ขึ้นยาวๆเลยเนี่ยครับ ผมเนี่ย ขึ้นยาวๆเลยเนี่ยครับ ผมเห็นไหมครับ นี่ครับเล่นไม่ยากนะครับ เทคนิคนี้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ เราก็ดูนะครับ ดูว่าโซนด้านซ้ายของเราเนี่ย มันขึ้นง่ายหรือเปล่า หรือว่ามันลงง่ายหรือเปล่านะครับเนี่ยครับเจออีกแล้วครับเนี่ยครับ พอราคามันขึ้นไปนะครับ ชนแนวต้านนะครับ ชนแนวต้านราคามันขึ้นง่ายเห็นไหมครับ ราคามันขึ้นง่าย ราคามันก็ลงง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เกิดรูปแบบแท่งเทียนแบบ2แท่ง engulfing ขาลงนะครับเนี่ยครับผมราคาแท่งที่2นะครับ ราคาแท่งที่2เนี่ยกลืนกินแท่งแรกขึ้นไปนะครับ ผมเห็นไหมครับ กลืนกินแบบเต็มแท่งเลยนะครับนี่นะครับ ผมเห็นไหมครับ พอกลืนกินเสร็จปุ๊บราคาก็ลงต่อนะครับ ลงยาวๆเลยเนี่ยครับ ผมเนี่ยลงยาวๆเลยฮะ ขึ้นง่ายก็ลงง่ายนะครับ ผมเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ลองไปใช้กันดูนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ผมเทคนิคนี้นะครับ เทคนิคนี้ไม่ยากนะครับ ผมเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูนะครับ รอให้เป็นนะครับ รอให้เป็น รอให้เป็นรอให้เกิดสัญญาณแบบชัดเจนกันก่อนนะครับ ผมนี่นะครับ รอให้เกิดสัญญาณแบบชัดเจนกันก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์นะครับ ถ้ายังไม่เกิดสัญญาณชัดเจนเราก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ ผมนี่นะครับนี่ครับ ขึ้นง่าย ขึ้นง่ายพักตัวแล้วก็ลงง่ายนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ พักตัวแล้วก็ลงง่ายนะครับผมนี่ครับขึ้นง่ายแล้วก็ลงง่ายเห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับมันก็เจอบ่อยนะครับ เจอบ่อยอยู่นะครับ ผมเนี่ยครับ แต่ time frame ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ผม time frame ก็เอาเป็น H1 ขึ้นไปดีกว่านะครับ ผมเป็น H1 ขึ้นไปดีกว่านะครับ นี่ครับผมนี่ครับ ราคาลงมาเนี่ยครับแดงๆมาเลยเนี่ยฮะลงมาง่ายปุ๊บราคาเกิดขึ้นมาปรับตัวปุ๊บก็ขึ้นง่ายเห็นไหมครับเนี่ยครับ นี่ครับขึ้นมาครับเนี่ยฮะ ขึ้นมาถึงเนี่ยครับผมเนี่ยครับ ราคาขึ้นมาสูงเลยอ่ะเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับราคาขึ้นมาสูงปุ๊บราคาลงก็ลงง่ายเห็นไหมครับเนี่ยครับ เพราะมันไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยครับ ขึ้นมาง่าย ลงมาง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมเพราะว่าเทคนิคเนี้ครับ ไม่ต้องมี indicator อะไรเลยนะครับ ผมเป็นกราฟเปล่าๆของเราเนี่ยนะครับผมกราฟเปล่าๆเนี่ยครับเราก็มาเทรดได้นะครับได้กำไรกันไปนะครับ ผมเนี่ยครับ เทคนิคนี้ไม่ยากนะครับ ผมยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามผมได้นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ